นอกจาก Fortuner ปี 2020 ที่มีการปรับเปลี่ยนหน้าตาใหม่หมดนะครับ Toyota Motor ยังเพิ่มรุ่นพิเศษที่มาแทนรุ่น TRD Sport นั่นก็คือ Toyota Fortuner Legender คันที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ ไปดูกันว่ามันมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนใหม่ และเพิ่มเติมให้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพร้อมๆ กันเลยครับ
Toyota Fortuner Legender มีครบทั้งเครื่องยนต์ 2.8 และ 2.4 ลิตร มีดีไซน์ที่หรูหราแบบ Sport Premium PPV โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าลายสปอร์ตแบบสีดำเข้ม รับกับกันชนหน้าแบบใหม่ บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำ รวมไปถึงกันชนหลังดีไซน์ใหม่ ลงตัวในทุกมิติ ไฟเลี้ยวแบบ Sequential สะกดทุกสายตา ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 20 นิ้ว มาพร้อมกับยางขนาด 265/60 R20 บ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตพรีเมียม PPV พร้อมกันนี้ยังมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไฟหน้าแบบใหม่แบบ Full LED แบบ Dual Projector พร้อม Daytime Running Lights บ่งบอกสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ไฟท้ายใหม่แบบ LED Light Guiding สะท้อนถึงความเหนือระดับทุกมุมมอง มาพร้อมกับประตูเปิดปิดท้ายด้วยไฟฟ้า พร้อมกับชุดเซ็นเซอร์ปิดฝาท้ายแบบ Kick Activated และระบบป้องกันการหนีบ ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ ทุกรุ่นของ Fortuner Legender มีการติดตั้งกล้องมองรอบคัน และสัญญาณเตือนกะระยะ 6 ตำแหน่ง ช่วยระวังมุมอับสายตาขณะเวลาจอดรถ Fortuner Legender มอบความหรูหราด้วยไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร มอบความสุนทรีให้กับคุณในทุกเส้นทาง เบาะหนังสีทูโทน ดำเทา ผสานความสปอร์ตและความพรีเมียมไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อทุกความบันเทิงได้อย่างอิสระ อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เหนือระดับ ลำโพง JBL 9 ตำแหน่ง 11 ลำโพง ให้คุณภาพเสียงคมชัดในทุกการเดินทาง ช่องต่อ USB บริเวณหลังคอนโซลกลางอีก 2 ตำแหน่ง เพื่อความสะดวกสบายในการชาร์จไฟให้กับผู้โดยสาร Fortuner Legender 2020 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ GD Super Power เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่น 1GD FTV High Power ขนาด 2.8 ลิตร แต่มีการอัพพลังมากขึ้นถึง 204 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดถึง 500 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบถึง 2,800 รอบต่อนาทีในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และยังมีเครื่องยนต์ดีเซล VN Turbo 2GD FTV High Power ขนาด 2.4 ลิตร ขนาด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที มาพร้อมกับเทคโนโลยี ISART ควบคุมการฉีดน้ำมันแบบอัจฉริยะ รองรับน้ำมัน B10 B20 และในรุ่น 4 Wheel Drive มีระบบ Sigma 4 ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ATRC และเครื่องยนต์มีการปรับลดความเร็วรอบ และเครื่องยนต์มีการปรับลดความเร็วรอบเดินเบาจาก 850 รอบต่อนาทีเป็น 680 รอบต่อนาที รวมถึงมีระบบบังคับเลี้ยวแบบใหม่แบบ VFC ปรับน้ำหนักพวงมาลัยให้เหมาะสมในทุกช่วงความเร็ว ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม อาทิเช่น ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบควบคุมการส่ายเมื่อต่อส่วนพ่วงท้าย ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ทั้งระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบควบคุมการปรับลดความเร็วอัตโนมัติ Dynamic Radar Cruise Control และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Fortuner Legender ปี 2020 นะครับมีให้เลือกถึง 4 รุ่นนะครับนั่นคือ 2.4 ขับเคลื่อน 2 ล้อ 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อ และก็ตัวท็อปสุดนะครับ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม